สวัสดีค่ะ สุ่มหยิบไพ่3ใบนะคะ ก่อนไปออกกำลังกาย1คลิปนะคะ คุณกำลังทำให้หัวใจใครร้อนรุ่มตอนนี้ค่ะ เขาร้อนรุ่มเรื่องอะไร เรามาหยิบไพ่พร้อมกันอ่านพร้อมกันนะคะ ใบแรกนะคะ สุ่มนะคะ คุณกำลังทำให้ใครร้อนรุ่มในหัวใจตอนนี้นะคะ Eight of Pentacles 9 เหรียญค่ะ คนคนนี้นะคะ มีฐานะการเงินที่ดีกว่าคุณนะคะ แล้วก็ร้อนรุ่มหัวใจที่คุณปฏิเสธการหยิบยื่น support แล้วก็การจีบ การขายขนมจีบของเขา หรือบางคนอาจจะเป็นแฟนเก่าที่แบบว่าเลิกลาเลิกคบกันไป หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นแบบ บอสเป็นอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่แอบชอบแอบคลั่งไคล้คุณ แล้วก็คุณปฏิเสธไม่แบบว่าให้เขาขายขนมจีบนะคะ เขาร้อนรุ่มหัวใจ หัวใจเขาแบบว่า แบบไม่มีความสุข เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ เขาจีบคุณไม่ได้ คุณไม่ให้โอกาสเขาเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ คุณกำลังทำให้ใครร้อนรุ่มหัวใจตอนนี้ Judgment ค่ะ Judgment คือคนที่คุณตัดสินไปแล้วว่าคุณไม่เก็บเขาไว้ในชีวิตนะคะ เพราะว่าความสวยแซ่บเซ็กซี่เร่าร้อนของคุณทำให้เขาร้อนรุ่มแบบอยู่ๆเขางงว่าคุณไปตัดสินเขาได้ยังไง เขายังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย เขาอยากกลับมา อยากให้คุณแบบให้โอกาสเขา บางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คุยไม่ได้คบกันมานานหลายเดือนหลายปีหลายวันแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่าบอกคุณว่าแบบชอบคุณแต่คุณปฏิเสธไปว่าไม่ชอบ เขาทุกข์ใจ เขาร้อนรุ่มหัวใจ การตัดสินใจของคุณมันเด็ดขาด มันฟาดฟัน มันแบบเฉียบไปในความรู้สึกเขานะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ คุณกำลังทำให้ใครร้อนรุ่มหัวใจตอนนี้ค่ะ Six of Cup 6 ถ้วยนะคะ คนที่ร้อนรุ่มหัวใจตอนนี้คือคนที่อยู่ทางไกล แล้วก็คนที่ไม่ได้แบบสามารถที่จะแบบว่าเข้าใกล้คุณได้ แล้วก็เป็นคนที่แบบจบกับคุณไปแล้วนะคะ Six of Cup ก็คือการแบบว่าอยากขอโอกาสกลับมาในความสัมพันธ์ไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นคนคุย คนที่แบบว่าแฟนเก่าหรือใดๆก็แล้วแต่ บุคคลเหล่านี้อาจจะอยู่ในราศีเมษ ราศีธนู ราศีมังกร ราศีกัน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ บุคคลเหล่านี้คือคนที่คุณไม่คุยกับเขา คุณบล็อกเขา คุณไม่ให้เขาอยู่ในชีวิต บุคคลเหล่านี้กำลังร้อนรุ่มร้อนรนร้อนใจ เพราะว่าเขาคิดถึงแล้วก็อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เขารักคุณค่ะ เลขที่ออกก็คือเลข 28 เลข 29 เลข 5 เลข 4 เลข 7 เลข 6 เลข 16 นะคะ เขาร้อนรุ่มร้อนรนแล้วก็คิดถึงคุณ แล้วก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์ เขาอยากบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เขาจะกลับ